Welcome to Feedpod.
ขอบคุณทุกคนมากๆที่รักเพลงของพวกเราค่ะ คือเราจะพูดทุก stage เลยว่ารักเพลงของพวกเรากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าพวกเราทุ่มเทกับการทำเพลงมากๆ ก็ขอบคุณมากๆที่แบบเวลาคนมาแล้วก็ชมเราว่าเห็นถึงความตั้งใจมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่มาร่วมเดินตามความฝันไปด้วยกัน ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่ามันจะเป็นความทรงจำไปตลอด จริงๆก็ไม่อยากให้จบ แต่ว่าเข้าใจว่าทุกคนต้องมีทางไปของตัวเอง
แนะนำตัวกันหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ Limerence ค่ะ ชื่อแคลร์ค่ะ
สวัสดีค่ะพีมค่ะ Limerence ค่ะ
สวัสดีค่ะ มิว Limerence ค่ะ
นี่ไม่ได้เจอกันนานมากหลังจากที่ปีที่แล้วขึ้นไปเจอทุกคนบนเวทีเลย ตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นมากบอกไว้ก่อน
อย่าว่าแต่คุณปุ๊ครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
จำได้ขึ้นใจว่าเราได้ถามไปว่าเพลงของวงนี้ที่อยากแนะนำหลายๆคนบอกว่ามีเพลงหนึ่งที่แนะนำเป็นอย่างมากอยากให้ได้ฟังแต่ตอนนั้นยังไม่ปล่อยจนล่าสุดได้ปล่อยออกมาแล้วได้ฟังแล้วรู้สึกชื่นชอบเป็นอย่างมากฮะเพลงนั้นมีชื่อว่าธันวาปีนี้เดี๋ยวคุยกันเพลงนี้เพราะผมชอบเพลงนี้มากเดี๋ยวมาดูคอนเซปต์เดี๋ยวมาดูที่มากันก่อนคอนเซปต์ของวงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ Limerence
จริงๆแล้วพวกเรารู้จักกันจากการเต้น cover dance ก่อนค่ะ แล้วก็เหมือนมีโอกาสเข้ามาค่ะ แบบว่าให้ทุกคนได้เป็นไอดอลด้วยกันก็เลยโอเคเขากับตรงนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มารวมกันเป็นไอดอลค่ะ
เห็นว่าเป็นคอนเซปต์คุณหนูใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่แบบตอนนี้เริ่มจะไป way เจ้าหญิงแล้ว <laughs> ก็เลยแบบเริ่มงงว่าเอ๊ะ
<laughs>
ยังไง
คุณหนูแค่ขั้นนี้ไงแต่เจ้าหญิงมัน advance กว่า
นะคะ ตอนนี้คือแบบเหมือนคนเข้ามาแล้วก็แบบเอ้ย เจ้าหญิงใช่ไหมนี่แบบหืม เออ ฮะ
<laughs>
แต่แบบว่าเป็นคุณหนูที่เวอร์ขึ้นอะไรอย่างนี้
ทีนี้ครับผมแต่ละคนนะครับผมเข้ามาในวงการได้ยังไงครับผม
จริงๆเริ่มต้นกับ Limerence เลยค่ะในการเป็นไอดอลแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มี cover ต่างๆค่ะ K-pop J-pop อะไรอย่างนี้ค่ะ
อะไรที่ตัดสินใจมาทำวงนี้มาอยู่ในวงนี้
จริงๆก็มีความอยากเป็นไอดอลอยู่แล้วนิดนึงแต่ว่าแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่แบบว่าเหมือนเราอาจจะยังไม่เหมาะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าพอมีแบบว่าทุกคนที่แบบรู้จักกันแบบเคมีมันเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคลองดูกับวงนี้แล้วกัน
แคลร์ฮะ
หนูเข้ามาตอนออดิชั่นที่วงโคคอลับอะค่ะ ประมาณ2 ปีที่แล้วไม่แน่ใจประมาณนั้นก็ แล้วก็โคมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ๆก็มีโอกาสได้รับไอดอลด้วยกันก็เลยมาเป็นเลยค่ะ <laughs> อยากเป็นอยู่แล้วใช่
อยากเป็นไอดอลอยู่แล้ว
ใช่อยากเป็นไอดอลอยู่แล้วค่ะ
จาก Cover Dance ก็เลยขึ้นมาเป็น idol เลย
ไปเลยอยากลอง
โอ้โฮ มิวล่ะครับ
จริงๆแล้วหนูเคยเป็นไอดอลมาก่อนนะคะ ถ้าทุกคนรู้จักหรือไม่รู้จักก็ไม่รู้ หนูเคยอยู่ Shining Stars มาก่อนค่ะ ออกจากวงเพราะว่าตอนนั้นไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เพิ่งกลับมา แล้วก็ได้เต้นโคฟกับแก๊งนี้ค่ะ ก็ชอบค่ะ สนุกดี เพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็สนุกแบบสนิทสนิทกันทุกคน แล้วก็พอมีโอกาสเข้ามาปุ๊บ ก็เลยโอเคนะ เรากลับมาทำตรงนี้ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือตอนนั้นน่ะหนูค่อนข้างมีตัวเลือกอยู่ว่าหนูจะอยู่วงนี้หรือว่าจะไปกับอันนี้ไหมหรืออันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหนูก็เลือกอยู่วงนี้เพราะว่าอุ๊ยมันจะนางเอกไปไหม เพราะว่าหนูอยากอยู่กับเพื่อนๆค่ะ
อุ๊ย อ้ายคำตอบ
แต่เรื่องจริงค่ะ อันนี้เรื่องจริง อีก2คนจะเป็นเคสกับแพทค่ะ ก็เป็นมาจาก cover เหมือนกันค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันจาก cover ก็ขึ้นมาเป็น idol เลยสรุปในที่สุดก็ได้คุยกันแล้วเรื่องของเพลงธันวาปีนี้คอนเซปต์ของเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
ขอพูดก่อนละกันในฐานะคนแต่งเนื้อ
อา
พวกเราเนี่ยค่ะจะเป็น ช่วยกันออกไอเดียก่อนว่าอยากจะให้เพลงนี้เป็นแนวไหน ซึ่งเราก็คุยกันอยู่แล้วว่าโอเคมันเป็นช่วงคริสต์มาส เราอยากให้เพลงวงเราเนี่ยมีคริสต์มาสแบบแนวคริสต์มาสสักเพลงหนึ่ง แล้วก็มันจะมีเพลง Magic Night นะคะ เพลงซิงเกิลแรกของเรา มันจะพูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันคริสต์มาส แต่ว่า Magic Night จะเป็นเล่าเหตุการณ์หลังจากนั้นนะคะ เหมือนเราได้พบเจอใครสักคนในวันคริสต์มาส แล้วก็หลังจากนั้นเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยทำธันวาปีนี้ เพราะคือมันมีท่อนธันวาเมื่อปีก่อน คือเราเจอเขาเมื่อปีก่อนแล้ว แล้วปีเนี้ยเรามีเขาแล้วก็เลยโอเค เราจะมาเขียนเนื้อเพลงเป็นเวนั้นค่ะ ว่าปีนี้มันแตกต่างจากปีที่แล้วตรงที่ว่าเรามีคนให้รักแล้วนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮลึกล้ำมาก
เป็นภาคต่อ Magic Night ค่ะทุกคน
เป็นภาคต่อเลยเออ ฟังแล้วไม่คิดไม่ได้ถึงตรงนี้นะ
ใช่เรียกว่าไอเดียล้ำเลิศมาก
เออ สมกับเป็นเพลงที่หลายๆคนชอบเพราะว่าหลายๆคนก็แนะนำกันบนเวที Wonder Wing เมื่อปีที่แล้วบอกว่ายังไงต้องฟังเพลงนี้ให้ได้เพราะว่าแต่ละเพลงที่ผ่านมานี่ก็คือมันจะคอนเซปต์มันจะแตกต่างกัน
ใช่
อาจจะมีความรักแรกพบบ้างมีการเจอความรักอยากอยู่ด้วยกันนานๆมีแบบไม่สมหวังในความรักบ้างก็มันก็มีอันหนึ่งอันนั้นร็อกสะใจเลยแล้วก็อันนี้ก็คือหวานซึ้งเฉียบคมมากวงนี้
ตลอดปี 2567 ที่ผ่านมาครับผมแต่ละคนต่างก็จะมีเป้าหมาย passion ต่างๆในชีวิตเลยอยากจะถามว่าแต่ละคนครับผมได้ทำตามเป้าหมายอะไรไปแล้วบ้างครับในปี 2567 ที่ผ่านมาครับผมเริ่มจากมิวครับผม
ถ้าเป็นเรื่องของวงนะคะ คือหนูตั้งเป้ากับวงนี้ว่า อย่างเป้าแรกสุดของหนูก็คืออยากไปแสดงที่ต่างประเทศค่ะ แล้วก็เราก็ทำได้จริงๆ โดยการที่ไปแสดงที่ประเทศญี่ปุ่นในงาน Thai Festival Tokyo นะคะ ก็รู้สึกอันนี้ก็เป็นแบบ success ที่ ภูมิใจมากๆค่ะ แบบว่าทำตามฝันได้แล้วก็เร็วมาก คือแบบเดบิวต์ไป2เดือนแล้วก็บินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ภูมิใจมากๆค่ะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือหนูสอบผ่านการวัดระดับภาษาญี่ปุ่นแล้วค่ะ คือหนูตั้งเป้าไว้ว่าปี ที่แล้วหนูจะต้องผ่าน N1 ให้ได้แล้วก็ผ่านแล้วค่ะ การเรียนก็ดีค่ะ การเรียนดีแบบว่าได้เกรดตรงตามที่ใจต้องการค่ะ แล้วก็แบบไปแข่งอะไรก็แบบชนะชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นล่าสุดก็คือไปแข่งแบบเหมือนไปประกวดความสามารถภาษาญี่ปุ่นหรือใดๆ แล้วก็ชนะก็ได้ไปญี่ปุ่นฟรีมาค่ะแบบว่าก็คือเป็นปีที่แบบดีมากๆอีกปีหนึ่งของหนูเลยค่ะ
ว้าว
ต่อไปครับผม ครีมครับผม
อย่างแรกก็คือเรียนจบแล้วนะคะ
ว้าว
ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะตามที่คาดหวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเหมือนได้ไปขึ้นไทยเฟสด้วยกันเนี่ยแหละค่ะเป็น เรียกว่า best moment เลยไหมนะที่แบบว่าของปีที่แล้วเพราะว่าแบบ ก่อนตั้งวงเราก็คิดว่าแบบตอนที่เราฟอร์มขึ้นมาแล้วเราก็มาคุยกันใน member ว่าแบบเอ้ยเราจะมีโอกาสได้ไปต่างประเทศหรือแบบแสดงงานใหญ่ๆไหมเพราะว่าแบบเราก็ใหม่มากแล้วก็แบบเป็นวงแบบเล็กๆอะไรอย่างนี้
แต่สุดท้ายก็ทำได้
เรียกว่าฝันเป็นจริงภายในทันตาสุดท้ายครับผมแคร์ครับผม
อืม ปลาบปลื้ม
ของหนูก็เหมือนพี่ๆเลยก็คือได้ไปแสดงที่ญี่ปุ่นค่ะก็คือ ชอบมากเพราะแล้วหนูไม่เคยไปญี่ปุ่นเลยใช่ไหมคะก็เป็นปีแรกที่เคยไปญี่ปุ่นได้ไปเที่ยวกันสนุกมากค่ะดิสนีย์แลนด์สนุกมาก
เฮ้ย รีวิวดิสนีย์แลนด์เสียแล้ว
มีเรียนจบค่ะแต่ว่าจบม .6
อ๋อ
จบม .6 แล้วก็ได้ย้อมผมสักทีค่ะได้ย้อมผมได้ฟอกผมได้สะใจแล้วค่ะ
ชอบจังเลย ชอบเพราะว่าย้อมผมนี่สะใจมาก
ใช่
เรียกว่าเป็นสิ่งที่อัดอั้นมานาน
ใช่หนูอยากย้อมตั้งแต่มต้นน่ะหนูไม่ย้อมไม่ได้
อยู่ในวงกันมา 3 4 5 คนเนี่ย อยากจะรู้ประสบการณ์ตอนที่อยู่ด้วยกัน อยากจะรู้ว่ามีโมเมนต์อะไรสนุก ๆ หรืออะไรที่ประทับใจในวงกันบ้าง
จริงๆเราก็เป็นวงเรียบร้อยหรือเปล่า
เรียบ
เรียบร้อยคุณหนู
<chuckles> ต้องเดี๋ยว ติดคำว่าหรือเปล่าด้วยนะ
เรียบร้อยคุณหนูหรือเปล่า
ยังไง
ไม่เป็น
ๆ
จริงๆไม่จริงๆเบื้องหลังเราแบบว่าออกงานแต่ละทีอาจจะแบบเห็นว่าชุดแบบว่าเรียบร้อยคุณหนูมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังเราแบบว่าชอบแซวกันไหม <laughs> แบบชอบแกล้งกันเล่นมุกแป๊กอะไรอย่างงี้ไหม
คือเราจะเป็นวงที่ดูดีมากเลยค่ะ ถ้าไม่พูดอะไร
ไม่พูดอะไร
<laughs>
พูดออกมามันก็จะแบบ <chuckles> อะไร <laughs> เงียบๆค่ะแล้วจะดูสวยดูแพงค่ะ แต่พอพูดเท่านั้นแหละ <chuckles> คืออะไรก็ไม่รู้
เอ๊ะ ยังไงนะ <chuckles> แล้วทั้งหมดนี่เคยได้ไปแบบไปเที่ยวด้วยกัน หรือว่าไปอะไรกันไหม?
ไปญี่ปุ่นค่ะ โอ้โห คือเหตุการณ์เยอะมากจะไม่รู้จะเล่าอะไรเลย
เป็นการละลายพฤติกรรม
จริง
ให้ทุกคนเข้ากันมากขึ้น
คือไปด้วยกันแบบเป็นอาทิตย์ก็อยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าจนเย็นตลอดเลยค่ะ
อะไรอย่างงี้ไหม
ก็เลยรู้สึกว่า โอ้ เผยธาตุแท้โดยเฉพาะน้องแคร์นะคะ
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย ยังไง
แชร์แชร์แชร์
อยากฟัง
เออจะอะไร
จริงๆน้องแคร์เข้ามาเป็นคนที่แบบว่าดูแบบเรียบร้อยมากแบบนิ่งๆน้องจะแบบดูแบบลุคน่ารักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริงๆคือน้องคือ
อืม
เข้ากับเรามากเพราะว่าจริงๆน้องเป็นคนตลกเหมือนกัน น้องเป็นคนตลกเหมือนกัน
อืม
น้องก็แอบแปลกค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แช่น้ำนานมากแบบ
<laughs>
คือต้องอาบน้ำคนสุดท้ายตลอดเวลาอยู่ญี่ปุ่น เพราะว่าแช่ทีก็คือแบบแช่ยันตี 2อะไรหนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแช่นานขนาดนั้นคือทุกคนหลับ
แพร
แต่หนูแค่ก็คือแช่อยู่
แพรทำไมแช่น้ำนานจังเลยอะ
แล้ว ใช่ค่ะแล้ววันต่อมาตื่นตั้งแต่ตี
อืมแต่
4ใช่ไหม
คือหนูอยากแช่น้ำมากเพราะว่าหนูไม่ได้นอนโรงแรมนานๆแล้วไงหนูก็เลยอยากแช่คนเป็นคนสุดท้ายด้วยเพราะว่าเกรงใจพี่
อืม ทำไมน้ำญี่ปุ่นมันอุ่นมันเพลิน
ๆโอนมันเพลินนั่งดูอนิเมะฟิน
ดูอานิเมะด้วย
ดูอนิเมะด้วยเหรอเพิ่งรู้เมื่อ
อันนี้
ๆใช่
กี้นี้
เพิ่งรู้
โอ้
ดู
<laughs>
ก็ว่าอยู่ทำไมนาง
นั่งดูไปด้วย
ก็ว่าแล้วทำไมมันนานจังเลย แล้วไปเที่ยวกันมานี่ได้แบบเจอประสบการณ์ที่แบบ ฝังอยู่ในหัวแบบไม่มีวันลืมเลยไหม?
ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเราไปทำอะไรกันมา
<laughs>
เป็นหมดแล้วเนาะ
จริงๆประทับใจที่ดิสนีย์แลนด์นะเพราะว่าเราไปด้วยกันครั้งแรกใช่ไหมแล้วก็ออกไปด้วย อาการจิตใจแจ่มใสว่าอุ๊ยไปดิสนีย์แลนด์แต่ว่า ระหว่างทางคือฝนตกแล้วเราก็ไปรอคิวโดยการที่แบบฝนตกด้วยกันแต่ว่าเราก็ยังแบบว่าหัวเราะกันได้ เป็นอะไรที่แบบว่า
ก็ยังสนุกสนานกันอยู่
ยังคงถ่ายรูปเก็บมีมกันต่อไป
เรามีไปดิสนีย์ซีด้วยค่ะ เราไปสองดิสนีย์เลย
อืม
ก็หนูก็รู้สึกดีค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนได้พาเพื่อนๆไปเล่นอะไรที่แบบหนูเคยไปแล้ว แล้วก็หนูรู้ว่าอะไรมันแบบน่าเล่นอะไรก็พาทุกคนไปเล่นแล้วทุกคนชอบก็รู้สึกแบบดีค่ะที่ทุกคนแบบ enjoy
มีไหม เครื่องเล่นที่แบบกลัวกันเลย หรือสนุก หรือจอยกันทุกเครื่องเล่น
มันจะชื่ออะไรนะที่มันเป็นเหมือน feel รถไฟเหาะที่ว่าหนูกับนิวอ่ะจะกลัวกันมากแบบว่า ก่อนขึ้นก็คือขาสั่นไม่ไหวลงก็คือขาสั่นแต่ว่าจะมีเคสกับแคร์ที่ชอบมากอยากเล่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะเป็นคนละ
อืม
feel
เครื่องภูเขา
ทำไมมัน <chuckles>
เคสกับแคร์จะไม่ค่อยกลัวอะไรเลยใช่ไหมไม่น่ากลัว
แคลร์ทำไมถึงชอบความตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
มันสนุกอ่ะมันแบบฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ยมันขึ้นแล้วลงเลย
ฟิว ๆ ๆ เลยนะ
มันขึ้นแล้วลงเลย
คนอื่นเขาขาสั่นกันหมด ที่มีคุณชอบอยู่ แต่มันเป็นบรรยากาศที่น่าไปนะ โดยเฉพาะสวนสนุกต่างประเทศเนี่ย อยากจะลองไปดูสักครั้งหนึ่ง ยิ่งฟังจากน้อง ๆ นี่รู้สึกว่ามันซึมซาบความสนุกจริง ๆ เอางี้ ตอนที่ไปแสดงที่งานที่ญี่ปุ่นน่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือเหตุการณ์อะไรแปลก ๆ เกิดขึ้นไหม?
คือหนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นศิลปินมากเลยค่ะ มีรถมารับถึงโรงแรมเลย แล้วก็มี in-ear
<laughs>
ด้วย แล้วก็คือเราแบบเป็นใครก็ไม่รู้มากเลยแบบอยู่ก็แบบเป็นวงไอดอลวงอะไรไม่มีคนรู้จักแต่ว่าคนญี่ปุ่นคือแบบมาดูกันเต็มเลยค่ะแบบว่าเต็มพื้นที่แล้วก็ทุกคนคือทำเหมือนเราเป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะทั้งๆที่แบบเราคือใครก็ไม่รู้แบบทุกคนให้ความร่วมมือดีมากๆแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีอ๋อมีอันนี้ด้วยนี่ที่เราไปออกบูธก็คือแบบคนมาต่อแถวถ่ายรูปเยอะมากทั้งๆที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราคือใครแต่ก็มา <laughs> ก็เลยขอบคุณค่ะ
ไป ตะลึงไหม หรือเราเซอร์ไพรส์ หรือแปลกใจไหม แบบ โอ้โฮ ทำไมคนมาต่อแถวเยอะขนาดนี้
ใช่ตกใจค่ะเพราะว่าอย่างที่มิวพูดว่าเราเพิ่งเดบิวต์ได้2 เดือนใช่ไหมแล้วก็ฐานแฟนก็อาจจะยังแบบน้อยอยู่อะไรอย่างนี้แต่ว่าได้ไปญี่ปุ่นก็เลยแบบว่ากังวลว่าแบบเอ้ยทุกคนจะอินกับเราไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าอ๋อพอไปแล้วแบบว่าอุ้ยทุกคนแบบว่า โอ้ทุกคนแบบว่าให้การตอบรับที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปญี่ปุ่นครั้งแรกได้ไปขึ้น stage ด้วยแล้วคนมารุมล้อมห้อมล้อมให้กำลังใจเราเยอะผมว่าอนาคตน่าจะสุดยอดเลยล่ะสำหรับวงนี้
ฝากผลงานฝากช่องทางการติดตามได้เต็มที่เลย
ฝากติดตาม Limerence ด้วยนะคะ ก็พิมพ์ Limerence ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook IG YouTube นะคะ แล้วก็สำหรับ member นะคะ ก็เป็นชื่อ member แล้วก็ต่อด้วย Limerence ได้เลยค่ะ
ถามน้องๆทั้ง3คนเลยดีกว่าถ้าวันหนึ่งน้องๆไม่ได้เป็น idol หรือไม่ได้ทำวงนี้แล้วอยากจะไปทำอะไรกัน
หนูก็ถ้าไม่ได้เป็นไอดอลใช่ไหมคะก็อาจจะไปทำงานที่เกี่ยวกับสาขาที่เรียนอยู่เช่นพวกการเงินอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
แต่หนูเพิ่งเรียนเองก็ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม
มีหมุดหมายอะไรไหมไปเรียนด้านการเงิน
อาจจะพวกผู้แนะนำการลงทุนอะไรประมาณนั้น
คือเราชอบในแนวนี้อยู่หรือเปล่าครับ
ชอบชอบชอบแนวนี้อยู่ค่ะด้านการเงินใช่
หรือเราก็ชอบเงิน
ชอบเงินด้วยค่ะอยากรวยเหมือนกัน
<laughs> เค
<laughs>
มิวล่ะครับ
อยากเรียนต่อไม่ก็ทำงานสายภาษาหรือควบคู่กับสายแบบนิเทศศาสตร์ด้วยค่ะเพราะว่าเรียนอยู่นิเทศจุฬานะคะแล้วก็ควบคู่ไปกับงาน influ ด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ทำ influ อยู่เหมือนกัน
ว้าว Influ ท่านหนึ่งพรีมอะครับ
ก็ตอนนี้ก็มีอยู่สองอย่างที่คิดอยู่ก็คืออาจจะไปเป็นแอร์โฮสเตสหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าอาจจะเป็นพวกเบื้องหลังพวกทำอีเวนต์เบื้องหลังต่างๆ
เราทำธุรกิจกันไหมพี่
เฮ้ยหัวกันเลยนี่ไงหัวกันเรา
<laughs>
เอาละ
เราทำ
แพ้เลย
เอาละครับ
ตรงนี้เลย
คือ
เริ่มดีลธุรกิจ
นี่
เรามา
กันตั้งแต่ตรงนี้กันเลย
อยู่กันตรงนี้เลยเหรอ
ลงธุรกิจกันไหม
ถ้าหากว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยตรงนี้คือ stage สุดท้ายเราอยากจะโชว์อะไรให้คนที่มาดูนั้นได้รับชมครับผม
ถ้า stage สุดท้ายสำหรับหนูหนูอยากออกแบบให้เราเต้นตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้ายของเราค่ะก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะมี solo stage ของแต่ละคนด้วยแต่ว่าอาจจะยาก <laughs>
<chuckles>
แต่ถ้าคิดในด้านที่ความเป็นไปได้แล้วก็คือก็อาจจะเรียงเลย1ถึงอะไรไม่รู้ <laughs> 1 ถึงซิงเกิลนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูดความในใจแล้วก็เพลงสุดท้ายอยากเอาแบบซึ้งๆแบบขอซึ้งๆแบบว่าน้ำตาไหลกลางเวทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบอยากดึงดราม่ามั่งอะค่ะแบบว่าหนูเคยดูแบบ
<chuckles>
documentary แบบไอดอลแล้วแบบเขาจะแบบดึงดราม่ากันบนเวทีแล้วแบบน่าดึงเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแบบอยากจะแบบร้องเพลงซึ้งๆแบบเศร้าๆแล้วก็บอกความรู้สึกให้ทุกคนออกมาบอกความรู้สึกแล้วก็เพลงสุดท้ายก็อาจจะเต้นเป็นเพลงแรกของวงเรา
อืม
Magic Night อีกรอบบอกว่าอันนี้ครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะคะทุกคนแบบว่าเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะเต้นและร้องเพลงนี้แล้วจะไม่ได้ยินจากที่ไหนอีกแล้วนอกจากเปิดฟังใน YouTube เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
<laughs>
แบบดึงดราม่าคือใดๆคืออยากดึงดราม่าเยอะๆค่ะ
มิวอยากดึง drama
ค่ะอยากดึงดราม่าอยากมี
ดึงดราม่าให้คน
ให้ได้มากที่สุด
moment แบบร้องไห้บนเวทีแบบว่าซึ้งมากแบบอินมากดึงดราม่าค่ะ
ซึ้ง
หวังว่าช็อตร้องไห้คงไม่ต้องมาในเร็วๆนี้นะครับ
ขอเลยนะอย่าเพิ่งมาเร็วภายในเร็ว
เออ
อย่าเพิ่งมา
วันนี้
ของหนูก็เหมือนพี่มิวเลยอยากดึงดราม่าอยากร้องไห้
ไม่ได้มากัน
ทำไมพวกเราอยากร้องไห้กันจังเลย
สนุกดี
น่าจะเป็นไหมอะก็เลยแบบที่จริงอยากโชว์โซโล่เหมือนแต่ไม่รู้ว่าเขาจะใช่โชว์ไหมอะไรเงี้ยอยากโชว์สักชั่วโมงหนึ่งเลย หนูอยากเปิดไอ้นี่ด้วยเปิดบูธขายน้ำอะ
บูทขายน้ำครับมีขายมีอะไรขายบ้าง
ขาย ขายน้ำส้ม
เฮ้ยน่ากิน
น้ำเปล่ามีแค่นี้แล้วกันแค่นี้ก่อน
<chuckles>
ยังคิดต้นทุนไม่ออก
จริงๆของหนูน่าจะต่างกับทุกคนนิดนึงเพราะว่าหนูอยากทำให้มันแบบว่าสนุกไปเลยเพราะว่าจริงๆหนูเป็นคนที่แบบร้องไห้ง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่อยากร้องไห้ในวันสุดท้ายอยากให้มันสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากทำให้เราแบบอยากให้วงเราทำ stage หลายๆแนวอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบ ร็อกเลยไหมลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรที่เราไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ทำในวันสุดท้ายไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็โชว์เดี่ยวของแต่ละคน แล้วก็
อืม
สิ่งที่เราพูดกันแบบว่าทุก stage ที่เราเปิดขายเจกิก็คือเราอยากเปิดขายข้าวไข่เจียวไปด้วย
ไข่เจียว
ใช่
อาตอนนี้
ก็เลย
มีบูธไข่เจียวแล้วนะครับถัดไปก็คือน้ำเปล่ากับ
น้ำส้ม
ศพ
น้ำส้มของแคร์
ทุกคนจะไม่อดตายแน่นอนแต่หนูยังไม่อยากขายข้าวไข่เจียวนะคะทุกคนก็
เออ
ยั
<laughs>
งทุกคนยัง
<chuckles> เมื่อกี้ทุกคนร่วมกันออกแบบ stage สุดท้ายแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น stage สุดท้ายหรือเป็นตลาดนัด
ของกินมาเพียบเลย
มีของกินของขายสมมุติว่าวินาทีสุดท้ายทุกคนยืนเรียงกันบนเวทีมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับโอตะหรือกระทั่งคนในวงกันเองบ้างครับ
ดราม่าซะด้วย
เอาล่ะ
ก็ สิ่งที่อยากจะบอกแฟนคลับก็คือขอบคุณที่สนับสนุนพวกเรา มา ตั้งแต่วันแรกหรือว่าใครมากลางคันหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเลยเราเข้าใจทุกอย่างแล้วก็แบบว่า ขอบคุณที่สนับสนุนวงเล็กๆของเราทั้งที่เราแบบว่าเป็นแบบ no one มากๆอะไรอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันค่ะไปกินข้าวด้วยกัน
ครับชวนไปกินข้าวเลย
ใช่ชวนไปกินข้าวเลย แล้วก็ อยากบอก member ว่า ขอบคุณที่เชื่อใจในตัวเราแล้วก็ เลือกให้เรามาเป็นหนึ่งใน mem ของ Limerence แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าเดินทางมาด้วยกันอย่างยาวนานขอบคุณที่เข้าใจแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีตลอดมา
หนูก็คืออย่างแรกขอบคุณแฟนคลับใช่ไหมคะก็หนูพูดทุกครั้งที่จบงานค่ะว่า หนูขอบคุณทุกๆคนจริงๆแล้วก็หนูซาบซึ้งจากใจจริงมากๆเลยที่ทุกคนมาสนับสนุนพวกเราค่ะคือทุกการสนับสนุนมันมีความหมายกับพวกเราจริงๆไม่ว่าจะ2คน1คนคือแบบทุกคนทุกๆคนเราแบบเราขอบคุณและซาบซึ้งมากๆเพราะว่าเรารู้ว่าการที่ทุกคนจะมาเนี่ยมันต้องใช้ความตั้งใจมาหาเรามากๆเลย วงเราก็อาจจะไม่ได้ออกงานบ่อยเพราะว่าอาจจะติดโน่นติดนี่กันนะคะเพราะว่าทุกหลายๆคนก็มีภารกิจค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่องวันว่างก็ไม่ค่อยตรงกันแต่ว่าทุกคนก็ยังมาหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแฟนคลับตั้งแต่วันแรกหรือว่าเพิ่งเข้ามาแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รักเพลงของพวกเราค่ะ คือเราจะพูดทุก stage เลยว่ารักเพลงของพวกเรากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าพวกเราทุ่มเทกับการทำเพลงมากๆ เราแบบคุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเราอยากจะทำให้เป็นวงที่เพลงเพราะทุกเพลง ก็ขอบคุณมากๆที่แบบเวลาคนมาแล้วก็ชมเราว่าเห็นในความตั้งใจมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ แบบอย่างล่าสุดเขาก็บอกว่าเห็นว่าเราตั้งใจมากๆก็เลยมาหา แล้วก็ขอบคุณเขามากๆที่เห็นถึงความตั้งใจของเราตรงนี้ค่ะ เพราะว่าพวกเราทุกคนก็ตั้งใจกันมากๆที่จะทำการแสดงแล้วก็ทำเพลงออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็อยากจะบอก member ก็คือ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่มาร่วมเดินตามความฝันไปด้วยกัน ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ว่ามันจะเป็นความทรงจำไปตลอด จริงๆก็ไม่อยากให้จบ แต่ว่าเข้าใจว่าทุกคนต้องมีทางไปของตัวเอง ทุกคนจะมีหน้าที่ของตัวเองในวงอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็อุ๊ยมีหัวใจด้วย
<laughs> คน
เฮ้ยเราไม่ขึ้นนะ
คนก็ทำกันทุกเทป
ขอบคุณทุกคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็สละเวลามาให้กับวง แล้วก็แบบอยู่ด้วยกันนะคะ ถึงแล้วก็ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ อาจจะทั้งสมหวังบ้างผิดหวังบ้าง แต่หนูว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมามันก็เหมือนความฝันเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้จบ แต่ว่าถ้ามันจะต้องจบก็อยากจะจบแบบสวยงามค่ะ แต่ก็ไม่อยากจบ แต่ก็จบก็ได้
ครับ ยังไงกันวะเนี่ย <chuckles>
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่อยู่เคียงข้างกันเสมอค่ะจากวันแรกที่ไม่รู้จักกันจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ ก็ ขอบคุณทุกคำพูดเสียงเชียร์แล้วก็รอยยิ้มแล้วก็ตอนได้คุยกันค่ะมีความสุขมากๆแล้วก็ถ้าไม่มีทุกคนวันนี้ก็คงไม่มีพวกเราเหมือนกัน ดีใจที่มีแฟนคลับที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นค่ะ ขอบคุณที่รักในสิ่งที่พวกเราเป็น แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมากแต่ว่าก็ยังเลือกที่จะมอบความรักแล้วก็กำลังใจให้เสมอค่ะ อยากบอกไปเมื่อว่าขอบคุณที่รับเด็กคนนี้เข้ามาไม่จากไหนก็ไม่รู้นะคะ ตอนนั้นแค่คิดว่าอยากลองอะไรใหม่ๆใช่ ก็เลยลองเข้ามาอยู่วงโคฟแล้วก็ได้มีโอกาสได้เป็นไอดอลด้วยกัน ได้ทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกัน แล้วก็ลุมสมองคิดอะไรหลายๆอย่างด้วยกันผ่านอะไรกันมาเยอะมากเกือบ1 ปีก็ ขอบคุณที่ทำให้ช่วงเวลาเป็นช่วงเวลาที่เป็นไอดอลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต
จากนี้เพลงรักจะมีให้เธอเป็นฉันได้ไหม เธอจะรับไว้ ได้ไหม บอกรักจะขอเป็นไป ได้ไหมเธอในปีนี้ ขอเป็นคนอยู่ข้างเธอได้ไหม
Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังรายการของเราจนจบ ติดตามข่าวสารและคอนเทนต์ของ Feedpod ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย และติดต่องานหรือโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ทาง feedpod2019@gmail.com ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ